ว่าจั่งใดเกาะ อีหน้าครกมือ อีแหล่ปื้อๆ อยากเห็นหน้ากูหลายบ่ อิจฉาละสิ กูหล่อกว่าผัวมึงนะ อีชาติชั่ว ฮะ ต้องการหยังชีวิตกับกู ต้องการไรเหรือ ต้องการด่าคำหยาบๆ ใช่ไหม อีสถุน อีชาติไม่ต้องการ อีห่ารากไส้ ฮะ เกิดเป็นคนมึงได้แค่นั้นแหละ สถุนแบบนั้นแหละ อีหน้าเยี่ยวหมา อยากให้กูด่าคำหยาบแม่นบ่ ฮะ มึงว่ากูบักบ่มีปัญญา กูเมือเร็วแท้ กลับไปใหม่อยู่ จะกลับไปใหม่อยู่นะ ฮะ จะไปชิมรสชาติปากหวานๆ ของมึง ปากหมาๆ ของมึง ฮะ อยากรู้ดอก อยากรู้เหลือเกิน เวลาเจอหน้านะมันจะจริงไหม หืม อุ๊ย คือกล้าวะ คือใจแท้วะ ถ้าใจ เข้ามารีสอร์ท ทำไมไม่ลงมา ฮะ อีหน้าสถุน อย่าไปเรียกกูเลยหน้าตัวเมียนะ ฮะ หน้าหล่อๆ เงี้ยไม่ใช่หน้าตัวเมียเว้ย หน้าหล่อๆ เนี้ย เผื่อแผ่ คนเผื่อแผ่ คนมีบุญวาสนา หน้าตามันไม่จะหล่ออย่างนี้ ไอ้ชาติชั่ว ไปดูผัวมึงดิ หน้ากะตาบ ขากะเป๋ เบิ่งมึงดูล่ะ กูว่ามันอึ่งยืน กูว่าลิงมาเกิด <laughs> อยากได้กูเลยบ่ ฮะ ไม่มีทาง บ่ได้เห็นขาอ่อนกูดอกอีหล่า ฮะ อย่าเก่ง ปากอันแบ้ๆ มึงน่ะไว้หย่ำข้าว หน้าแหล่ๆ นึงไว้ทาแป้ง หน้านี่คือฮากหมานี่ หน้ามึงน่ะ เอาไว้ดูแลครอบครัวมึงหั่น อย่าไปมักไปขอทานแดกหลาย ผัวมึงคือกัน เบิ่งแด่เครื่องซักผ้าน่ะ ซื้อใหม่แหน่ อย่ากระจอกหลาย ซุมื้อนี้เขาบ่มีดอกเสื้อ เครื่องซักผ้าฮ้างๆ จั่งซั้นน่ะ ผัวมึงน่ะเฮ็ดหยังยังบ่เป็นเลย เป็นอย่างเดียวได้แต่สี อีชาติชั่ว